สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอดีตบิ๊กข่าวกรองส่งกำลังใจให้คปท.ลั่นคำพิพากษาศาลต้องศักดิ์สิทธิ์ เนื้อหาใจความนะครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการ สำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความใน Facebook โดยให้หัวข้อว่าขอให้หายนะ เนื้อหาใจความระบุว่าอย่างนี้ครับ คนเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่ฉุดบ้านเมืองเนี่ยให้ตกต่ำลงไป คนเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่สร้างความขัดแย้งความแตกแยกเกิดขึ้นในชาติแล้วเสือกอ้างว่าเป็นนักสร้างสันติภาพ อยากจะทำตัวให้เหมือนกับเนลสันแมนเดลานั่นน่ะเขาคือคนจริงนะครับเขาติดคุกจริงเขารักชาติจริงเขาไม่สร้างภาพเขาไม่ขี้โม้เขาไม่โกงกินเขาไม่ปลุกปั่นเขาไม่เอาคนในชาติเนี่ยมาปะทะกันเพื่อตนเองจะได้อยู่ในอำนาจนะครับ นักโทษเด็ดขาด ไม่ได้อยู่คุก อยู่ที่โรงพยาบาลอ้างว่าทำได้ไม่ผิดกฎราชทัณฑ์ เป่าประกาศประเทศนี้กฎกระทรวงอยู่เหนือคำพิพากษาศาลอยู่เหนือพระบรมราชโองการลดโทษให้เป็นนักโทษเด็ดขาดต้องจำคุกอีก1 ปี ขอให้ราชทัณฑ์ปล่อยนักโทษคนอื่นที่เจ็บป่วยทุกคนออกมารักษาตัวนอกคุกใช้สิทธิ์นอนโรงพยาบาลอย่าให้มีคนเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำได้ คนเดียวในโลกนักโทษอภิสิทธิ์ไม่ติดคุกเดือนหน้าก็ได้ออกจากคุกเดินปลอเลยนะครับตบหน้าหมอตบหน้าราชทัณฑ์และก็ตบหน้าคนไทยทั้งชาติอีกต่างหาก ขอให้หายนะไวๆนะครับ คนจะได้มีความสุขกันสักทีหนึ่ง ให้กำลังใจกับคปท.ที่เรียกหาความยุติธรรมคำพิพากษาศาลต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับ